โอเค สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดีวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมครับ 2564 ครับผม คลิปนี้นะครับมาย้าย บ่อสูบน้ำนะครับผม เอาเครื่องเบนซินมาถอยคือเก่าเลยนะครับ เพราะว่าเธอเอาขนมาไว้เบิดเลยครับ ย้ายจากงานหน้าปังนะครับ หน้าปังนี่สูบแล้วแล้วนะครับผม แต่ว่า เอาลูกออดดันล่อน้ำไว้เรื่อยๆอยู่นะครับผมบ่ให้มันบก เดี๋ยว เมื่อนี้ก็ดับลูกออดไว้แล้วครับ ถ้าสูบน้ำเบิดนี่ก็ย้ายไป หน้าแปลงบ้านหัวหน้าต่อนะครับผมสองหม่อง ไปอยู่พุ่นผมคิดว่าเป็นอาทิตย์พุ่นแหล้วครับ เพราะว่ามันหลายไร่ครับผม นี่ครับพิกัดหน้าตรงนี้ครับ ฝนบ่ตกโดนแล้วครับผม เนี่ยที่ประมาณ5 ไร่ครับ4 ไร่เกือบ5 ไร่ครับผม ยาวฮอดพุ่นนะครับ เนี่ยครับอันนี้หน้าอีกเจ้าครับที่เพิ่นติดกันนะครับผม เบิ่งเขาเพิ่นครับ <laughs> เกิดมางามครับสิตายแรงลงเบิดแล้วครับงอกลงเบิดแล้วของผมก็คือกันนะ นี่ครับตายแล้วเด้ครับนี่ โอ้ นี่ครับเบิ่งเกิดมาดีๆครับ แรงเป็นเดือนครับฝนบ่ตกเป็นเดือนครับผม นี่ครับเบิ่งที่แรกเกิดมางามครับงอกลงเบิดแล้วครับผม เนี่ย ฝนบ่ตกลงยักเทื่อครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ตายครับสภาพแบบนี้ยังบ่ทันได้ตายแบบ50 50ครับโคม่าอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าถึกน้ำก็ขึ้นคือเก่าแหละครับผม นะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งภาพ before ครับ เดี๋ยวผมสูบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ตัดหญ้าคันแท้นะครับหว่านปุ๋ย เดี๋ยวถ่ายแบบอัปเดตไปอีกเทื่อนึงนะครับผมเป็นภาพ after นะครับผม ว่ามันจะต่างกันส่ำใดนะครับ สูบน้ำแล้วก็ให้มันขังครับแต่ว่า น้ำบ่อนี่ก็บ่หลายเลยครับนี่ พาเบิ่งบ่อน้ำครับ อาจจะได้วังให้สองให้แหละครับ มันมีสาอีกลูกหนึ่งอยู่ด้านบนอยู่นะผมอยู่ฝั่งทางพูนของเนื้อทีนะครับผมมีสาอีกลูกหนึ่งอยู่แต่ว่าผมสูบสาลูกนี้ก่อน นะครับนี่ครับผม นี่ถ้อยขึ้นมาครับสูบ ไปตกให้ทึ่งให้สูงกว่าหมู่ครับแล้วก็ ตัดหญ้าไปพร้อมนะครับผม นี่ได้ประมาณไร่สองไร่แหละครับเต็มที่นะครับผม แล้วก็พอเขามันขึ้นจักหน่อยเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาหว่านครับผม สูตรเก่าแล้วครับยูเรียบวก1688นะครับผมของตายังก็ได้ยี่ห้อยังก็ได้ครับผม ยูเรีย ตามงกุฎยูเรียตากระต่ายพวกนี้ครับบวก1688นะครับผมผสมกัน2 ต่อ 1ครับ แป๊บเดียวครับเขาเขียวงามนะครับผม เดี๋ยวผมทำการติดตั้งปั๊มแล้วครับ มาไปแขนครับมือนี่เอาซาเล้งมานะครับ ติดตั้งปั๊มแล้วก็ตัดหญ้าคันแท้ครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง ตอนผมสูบเสร็จเลยนะครับผมเอาเครื่องเบนซินสูบ นะครับนี่ ถ่ายให้เบิ้งภาพ before กันครับผม ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดมานี่มันเป็นยังไงครับสภาพ นะผมหญ้าคันแท้หกแห้ง <laughs> เขาตายแรงลงไปเลยครับ เกิดมางามขึ้นยังเนี่ยครับผมแต่ว่ามัน บ่ได้มาดูแลหลายครับโดนเติบนะครับผม แล้วมองนึงก็ต่ำมองนึงครับ นะ นี่ก็ สิเฮ็ดได้ถ้ามันเฮ็ดได้แล้วครับผมรอฝนฟ้าอากาศถ้าฝนบ่ตกเลยก็บ่ได้เกี่ยวแล้วครับเขาทงเนี่ย ตายแรงกันเบิดเลยนะครับหน้าคางกันคือกัน นะครับผมอันนี้เป็นหน้าว่านเอาครับว่านเราก็รถปั้นกลบนะครับ4 ไร่กว่า นะไปโอเคครับเดี๋ยวไป ลงมือกันเลยครับผม โอเคครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เนี่ยเดี๋ยวลงให้สูงกว่าโมนะครับ ทอพอดีครับทอ เป๊ะเลยนะครับ ผมแห้งคิดยากอยู่นะครับว่าย่านทอมันบ่พอนะ นี่เอามาพอดีเลยครับตูนลงให้นี่พอดีเลย ครับให้นี่สูงกว่าหมูครับก็สิปล่อยไหลไปยังเก่งก็สิ3ให้ครับ3 1 2 3นะครับผม3ให้แล้วก็ไปสูบอยู่บ่อทางพูนนะครับสูบกลับขึ้นมาทางพี่นะครับ นี่ครับต่อท่อเรียบร้อยแล้วครับ3 นิ้วครับผม ดันน้ำประมาณ40 เมตรนะครับ นี่ผมก็ตัดไม้งามนะครับมาค้ำไว้นะครับ ค้ำช่วงขอต่อครับผมเดี๋ยวปลายมันแตก นะครับตรงนี้มันแตกผมกับพันไว้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ พันขอตอนไว้นะครับผม นี่ครับไอ้แขน เบิ้งแรงคักหลายเขาให้นี่บ่เกิดเลยครับ <laughs> นี่ครับต่อท่อไว้นะครับผม เนี่ยขามพ้นไปนี่นะ เนี่ยเครื่องเบนซินเฮา เดี๋ยวผมก็จะได้ค้ำนี่อีกตัวนึงนะครับคาเทียน้ำมันดันออก ขอต่อเฮามันจะหลุดนะครับค้ำนี่อีกตัวนึงแล้วก็มัดไว้นะครับ นี่สายผมจุ่มลงไปในหนองนี่ครับ สายดูด6 เมตรนะครับผม นี่ครับจะขึ้นบ่ขึ้นก็อยู่ตรงนี้ครับสายปั๊มเผาลอยนะครับผมดูด ตรงนี้หามฟิวนะครับแต่ว่าทางนี้ฟิวได้นะครับ อากาศบ่ให้เขานะ เอาแบบแน่นหนาไปเลยครับผมใส่ยางในรถ2 เซนครับมาพัน แล้วก็มีประกับล็อกตัวนึงนะครับผมเบอร์11นะครับ ล็อกพ่ออยู่คร่าวๆนะครับผมแล้วก็ซุป ใส่ตัวนี้ไว้แล้วก็ ยางพันครับผม เฮาก็สิ ล่อน้ำตรงนี้ครับเปิดฝานี่ออกเติมน้ำลงไปนะครับผมประมาณกระคุท้องกระคุ แล้วก็เร่งเครื่องไว้เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเอง นะปั๊มเผาลอยใส่บ่ยากครับ ขอแต่ว่าที่สำคัญตรงนี้ห้ามให้มันฟิวครับทันฟิวนี่บ่ขึ้นเลยนะครับ ระวังดีๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมแต่งตัวนี้แล้วก็ กรอกน้ำนะผมเติมน้ำมันเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
ได้ปะ
ครับเบอร์นิ่งมันก็สั้นแหละ
แม่นปะ
โอเคครับเดี๋ยวมา ลองเบิ่งเครื่องกันนะครับผมง่าย บอลูกไม้ครับ นี่ครับผมได้ ตอกลักลัดไว้นี่ครับผม แล้วก็ยางในฮัดครับเพราะว่ามันบ่มีไม้งาม เอาเดี๋ยวผมสิเติมน้ำมันครับผม ก็บ่ได้เอากล้วยมาไว้แค่
แต่ยังคือเอาว่างไว้พุ่น
เอาไปสิ
เอาว่างไว้ พุ่นได้ก่อไฟพุ่น
โอ้
มันขึ้น
น้ำมันเลียไหล เดี๋ยวเติมน้ำมันเต็มถังเลยครับ แกลลอนนี่ผมซื้อมา150 บาทครับ เกือบเต็มนะ เติมไปก็จะประมาณ60-70 บาทนี่แหละครับแกลลอนหนึ่งเติมได้2เทื่อนะครับ อันนี้แก๊สโซฮอล์95ครับผม จะเต็มละ โอเค ต่อสายดูดลงไปเรียบร้อยแล้ว
เอาเช็คน้ำมันของน้ำมันเครื่องมัน
เดี๋ยวดึงเบิ้ง จะเข้ากันได้
เอาปิดถังน้ำมันก่อน
โอเคอยู่ เดี๋ยวครบ50 ชั่วโมงนะครับผมก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องละ เพราะว่าเพื่อกัน ใช้งานยาวๆนะครับ เปลี่ยนดูๆเท่าไรแห่งดีครับน้ำมันเครื่องเบนซินนะครับเพราะว่ามัน ทำงาน หนักนะเครื่องยนต์สูบเดียวนะ นี่ครับผมก็ได้ตอกหลักหนึ่งรัดสายไว้นี่ครับกันสายมันพับลงไปนะครับผม นะโอเคเดี๋ยว นี่น้ำบ่วะ เดี๋ยวนึง
เคยมีอยู่บ่
ไม่ ปั๊มน้ำมาข้างแล้ว
ห้ามเอาน้ำมันไปเติมเด้อ มองนั่น
เจ้าบ่เบาไว้ผมเต็มเลยเนี่ย
<laughs>
นี่ครับมาเอากระคุนะครับโอ้น้ำ โอ้โอ้น้ำ
มาล้างดีๆก่อนสะอาดก็นั่น
ล้างดีแล้วตักถือขี้ดินมั้งหัน
โอ้ ล้างดีแล้วตาขีดถือขี้ดินอีก
เดี๋ยวสีสตาร์ทไว้ถ่ายเลยครับเครื่องตัวนี้ก็ต้องใส่ซุกซอยยักน้อยเด้อ ผม2002เบิ่งว่ามันสิสู้ ไอ้จบฤดูกาลนี้บ่ <laughs> มันต้องใส่งานได้อีกหลายอยู่ครับนี่ ใส่สูบอีกโดนอยู่โอ้ยน้ำไหม มันสิไปหวันก่อนบ่มันสิ ไปขี่ก่อนบ่ ถามว่าสตาร์ทไว้น้ำมันไหลลงไปครับเขาต้องสตาร์ทไว้
ตัวนี้เต็มท่ออย่างนั้นบ่ธรรมดาเด้
บ่จำเป็นต้องให้มันเต็มเลย
มันมา
ซ้ำนี่คู่เดียวเนี่ยขึ้นเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง ขึ้นแล้วเด้เนี่ยขึ้นแล้ว แบบง่ายๆเลยขึ้นแล้ว
อืม
ผมเร่งเครื่องมันไหลชวกเลยเนี่ย เพราะว่ามันมีฝาปิดเปิดซีลอยู่หน้าปั๊มนะครับ
อืม
ฟังเสียง ถามว่าตันอยู่พุ่นขึ้นแน่นอน เร่งไปเลยครับผมเดี๋ยวมันขึ้นเอง ฟังเสียงฟังเสียง มาแล้วมาแล้ว โอ้หลุด พี่น้อง โอ้โหย บ้าเอ้ย
ว่าแล้วมันสิไปอยู่หม้องนี้วะ
ตายหาละ
ตีทั้งพุ่นไว้เออทั้งหัวเข้าน่ะ
ดันนั่งพี่ไปน้องอีฉันเนาะ
แม่น
เว้ย
ดันทั้งเดียวเลย
เฝ้าเลย <laughs> เอาไหมเอาไหมครับเอาไหม เอามีดเข้าใจแค่เอามีดมาดิ โอ้ นี่ครับเครื่องตัวนี้มันติดกับปั๊มนะครับ มันผมมาขอเสียมันเวลาหันท่อมันหลุดตรงนี้ผมมาเครื่องมันน้ำไม่ทางเขาเครื่องนะครับอ่ะ ไปเข้าแล้ว บรรยากาศก็ฮ้อนๆดอก เดี๋ยวตอกทางนี้รัดไว้ครับ
เออนั่นแหละ แล้วก็ดึงเอาฮอตเม็ด นั่นตัวนั้นดึง กับตัวนี้ใส่กัน ดึงเออนี่ไหมเอา ยังมีอย่างอีกเส้นหนึ่งเขาก็ รัดไป
เนาะ
เพียเออเพียไว้
ต้องเสียกนะไอ้แขนเนาะ ต้องเสียกว่ะ
ถ้าเชือกเขาขันชนะได้นะ เห็นบ่
แบบนี้เลย นี่ครับเดี๋ยว แก้ไขก่อนครับ น้ำขึ้นนะครับผมแต่ว่า
เครื่องพยุ
<laughs> ท่อขาด ท่อหลุดนะครับ เอา วางไว้ผมมีปัญหานะครับบัตรนี่ เพราะว่ามันใช้แรงดันหลายครับ เดี๋ยวเปิดโชคก่อนนะครับผม แต่ว่าขึ้นง่ายๆครับบัตรนี่ฐานะมันได้ขึ้นแล้วนะ บาทสองก็
เออ
เสร็จแล้วครับน้ำออกแล้วผม มาเพื่อนมันน้ำ
ผมคิดว่า น้ำคุณ
เดี๋ยวจำนี่พ่อ
ออกแล้ว เอาซ้ำนี่เตะ
ไป โอ้บักยางเมื่อยเลยครับ
เดี๋ยวเบิ่งไปเว้ย
โอ้น้ำแตกตรงนั้นไว้ชัน
โอ้
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นแล้วเดินเบาๆนะผมเครื่องเดินเบาๆพอ เอายางมาด้วย นี่วะ มา ครับ ตรงนี้น่าจะรุดคอต่อสิเหรอครับ เดี๋ยวมัดไว้กับอยู่ ครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ปลายน้ำออกนะครับ นี่ เต็มท่อครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม เต็มท่อเลยครับ เดินเบาๆครับ <laughs> เรียกความ เขียวกลับขึ้นมาครับ เดี๋ยวถึงน้ำนะครับผมถึงน้ำถึงปุ๋ยก็ เริ่มซัดขึ้นแน่แล้วล่ะนะครับผม ถ้าฝนตกให้เนี่ยไข่นะครับผมนะ งาตกมาหลายมือแล้วครับบ่ตก โดนเลยได้ครับเนี่ยเขาสิตายแล้วนะครับ ที่แรกเกิดมางามครับบ่มีหญ้าพอเสร็จเลยได้ครับเนี่ย เพราะมันแรงหลายหญ้ามันก็ตามมาน้ำก้นนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผม รู้เรื่องเลย เดี๋ยวมัดตรงนั้นไว้น้ำก็ไหลเต็มท่อดีกว่านี้ครับเพราะว่ามันหัวออกนี่หลาย นี่ครับผมว่าเหมาะเลยได้ครับนี่ กับการไปถ้อยน้ำสูบน้ำใส่หน้านะครับผม นี่ก็เอาไว้ในโฮมครับตั้งไว้ในโฮม เอาต้นไอ้นั่นมุ่งไว้ครับต้นไม้ป่าเนี่ย เพราะว่าเครื่องยนต์มันบ่มีหม้อน้ำระบายความร้อนครับ ต้องระวังเรื่องความร้อนให้ดีครับเดี๋ยวเครื่องมันน็อกครับผม เดี๋ยวใส่งานประมาณ50 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องละ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเพื่อนครับตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ 2002นะครับพร้อมปั๊ม <laughs> เดี๋ยวเบิ่งว่าสิ ผ่าน สมรภูมิรบครั้งนี้ไปได้บ่ เพราะว่าผมมีได้ใช้งานเพิ่นอีก หลายหม่องอยู่นะครับหลายมือพร้อมนะ โอเคครับ ถือว่าสุดยอดเลย เดี๋ยวผมพัดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมได้ครับเด้อคลิปนี้พาเบิ่งการ ใช้งานปั๊ม ท่อลอยติดเครื่องเบนซินครับขนาด3 นิ้วนะ กำลังเฮยครับเดี๋ยวนี้ มันก็มีมาแตะโดนแล้วละครับแต่ว่า เจ้าของอ่ะส่วนมากใส่ปั๊มลูกออดสูบนะ ผมว่ามันสะดวกสบายแล้วกันนะ ถ้าใส่ปั๊มลูกออดสูบมันบ่ได้ตั้งง่ายแบบนี้นะครับส่วนมาขันล็อกปั๊มส่วนสิมา ตึงสายพานอีกนะผมมันยุ่งยากนะ เดี๋ยว ผมจะเฮ็ดภาพเป็นภาพ after นะครับผม ปิดท้ายคลิปกันละกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ